ต่อกันที่คดีซึ่งเกี่ยวข้องกับสารวัตรสัวนะครับหรือว่าพันตำรวจโทวสวัสดิ์นะครับซึ่งก็เป็นอดีตข้าราชการตำรวจหลังจากมีประเด็นกรณีเป็นเจ้าของเครือข่ายการพนันออนไลน์รายใหญ่นะครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายของบริษัทเป็นต่อกรุ๊ปเรื่องนี้นะครับความคืบหน้าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็มีการแถลงสรุปผลปฏิบัติการทลายเครือข่ายพนันออนไลน์เป็นต่อกรุ๊ปนี้นะครับโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหา ห้าสิบเจ็ด รายยึดทรัพย์ เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการชัตดาวน์เครือข่ายอั้งยี่มาเฟียพนันออนไลน์เครือเป็นต่อกรุ๊ปนี้ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบตรมอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางภายใต้การอำนวยการพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด รายจาก หกสิบสี่ หมายจับ ซึ่งผู้ต้องหากระทำความผิดฐานอั้งยี่ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินยึดอายัดทรัพย์สินได้ทั้งหมดรวมกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทเลยทีเดียวครับ พฤติการก็คือว่านับตั้งแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้ตำรวจสอบสวนกลางดำเนินการตรวจสอบคดีของสารวัตรสัวหรือพันตำรวจโทวสวัสดิ์อดีตข้าราชการตำรวจนะครับหลังจากมีประเด็นกรณีที่เป็นเจ้าของเครือข่ายพนันออนไลน์รายใหญ่แล้วก็เชื่อมโยงกับบริษัทในเครือเป็นต่อกรุ๊ปซึ่งก็มีพฤติการในการสนับสนุนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์และจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ด้วยนั่นเองครับ ต่อมาวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับทางตำรวจสอบสวนกลางได้เปิดยุทธการทลายอาณาจักรมาเฟียนะครับซัวมาเฟียคาสิโนออนไลน์โดยทำการตรวจค้น หกสิบเอ็ด จุดทั่วประเทศแล้วก็ออกหมายจับสารวัตรซัวในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่นตรวจยึดทรัพย์จากผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรู สาม คันหลายคนน่าจะพอจดจำกันได้มีโฉนดที่ดินรวมกว่า สี่ร้อยสี่สิบหก ไร่สมุดบัญชีธนาคารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับจำนวนร้อยรายการ รวมตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่ารวมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทแล้วก็ได้ทำการตรวจค้น เก้า จุดในพื้นที่กรุงเทพและจันทบุรีเพื่อเก็บพยานหลักฐานสำคัญและก็นำบุคคลที่เกี่ยวข้องมาซักถามข้อมูลเพื่อขยายผลนั่นก็คือกลุ่มคีแมนพร้อมทั้งตรวจยึดทรัพย์สินจากผู้ต้องหากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายการรวมมูลค่ากว่า สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ นอกจากนี้ยังได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับเครือข่ายสารวัตรสัวได้ทั้งขบวนการตั้งแต่ลูกค้าที่ใช้งานระบบนะครับ Ask Me Bet หรือว่า เอ เอ็ม บี แล้วก็พนันอื่นๆในเครือของบริษัทเป็นต่อกรุ๊ปในพื้นที่ สิบแปด จังหวัดทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีการตรวจค้นเป้าหมายกว่า สามสิบเก้า จุด สามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ทั้งสิ้น สามสิบ ราย ซึ่งศาลได้มีการอนุมัติหมายจับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
การแถลงข่าวนะครับ Operation ปฏิบัติการชัตดาวน์เครือข่ายอั้งยี่มาเฟียพนันออนไลน์เป็นต่อกรุ๊ปนะครับโดยมีท่านพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเป็นประธานครับครับสืบเนื่องจากคดีนี้นะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทางท่านผบตรเนี่ยได้สั่งการให้ทางท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับพันตำรวจโทวสวัสดิ์มุขลสกุลหรือสวัสดิ์ซัวนะครับแล้วก็เครือข่ายผู้กระทำผิดโดยในคดีนี้เนี่ยทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยได้มีคำสั่งนะครับแต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนโดยมีพลตำรวจโทสันติชัยนิรมัยเจรตำรวจปฏิบัติราชการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับเป็นหัวหน้านะครับแล้วก็พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มเป็นรองหัวหน้านะครับมีผู้บังคับการกองปราบผู้บังคับการปอทผู้บังคับการปอสผู้บังคับการปทศเป็นคณะทำงานนะครับซึ่งมีการปฏิบัติ ปิดล้อมตรวจค้นแล้วสี่ครั้ง นะครับโดยมีบูรณาการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้แก่ สำนักงานปปงนะครับกระทรวงดีอีกระทรวงพาณิชย์กรมที่ดินกรมสรรพากรนะครับในรายละเอียดผลการปฏิบัติเนี่ยจะได้นำเรียนให้ทราบต่อไปนะครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้เป็นการมาแถลงข่าวนะครับการ ทลาย คดีพนันออนไลน์ของ เครือข่ายของพันตำรวจโทวสวัสดิ์นะครับ หรือเรียกว่าสวัสดิ์สัวนะครับที่ทุกท่านรู้จักนะครับซึ่งสืบเรื่องจากคดีนี้เราได้มีการดำเนินการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์หกหกนะครับผมได้สั่งการให้ ผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับเป็นหัวหน้าในการสืบสวนสอบสวนนะครับซึ่ง อย่างที่คลิปที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับว่าเราได้ดำเนินการตรวจค้นมาตั้งแต่เดือนกุมภานะครับดำเนินการมา สี่ครั้งนะครับมีการจับกุมผู้ต้องหามาก่อนหน้านั้นส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีการ ดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นจับกุมตามหมายจับที่เราได้มาหมายจับเพิ่มเติมในในช่วงของตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสอง นะครับที่ผ่านมานะครับได้มีการดำเนินการ จนมีความคืบหน้านะครับทั้งหมดในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยเราได้จับกุมเครือข่ายได้ผู้ต้องหา ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด รายจาก หกสิบสี่ หมายจับในข้อหาฐานความผิด ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันแล้วก็ เป็นอั้งยี่นะครับแล้วก็สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินนะครับปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายกว่า แปดสิบหก สถานที่ ทั้งสี่ห้วงเวลานะครับตรวจยึดอายัดทรัพย์สินกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท เงินสด สามสิบสาม ล้านบาทที่ดิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ไร่ เป็นมูลค่าประมาณ หกพัน ล้านบาท บัญชีธนาคาร สองร้อย กว่าบัญชีนะครับ รถยนต์หรู สิบห้า สิบห้า คันนะครับ แล้วก็สกุลเงินดิจิทัลอีกประมาณ ร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งจากการสืบสวนสอบสวนขณะนี้พบว่า ถือว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ มีการจัดตั้งบริษัททั้งหมด หกสิบเอ็ด บริษัท และมีอีก เจ็ด บริษัทที่อาจจะเข้าข่ายประกอบธุรกิจการพนันดังกล่าวนะครับ ภาพรวมก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากนะครับ วันนี้ก็เลย จัดให้มีการแถลงข่าวเพื่อให้ได้นำเรียนสื่อมวลชนทราบว่าเราได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จริงจังมาโดยตลอดนะครับ ก็คงเป็นเรื่องที่จะ ชี้แจงให้สื่อมวลชนให้ แล้วก็ขอเชิญทาง ฝ่ายของบชก.ได้ชี้แจงต่อไปครับ
หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย ได้ให้ฝ่ายสืบสวนนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมบูรณาการ ในการทำลายเครือข่ายของสารวัตรสัว สามเดือนที่ผ่านมาผมต้องบอกอย่างนี้ว่า เป็นปฏิบัติการซึ่งเราเร่งดำเนินการ มาโดยตลอดไม่ได้เว้นเลย ผมพบว่าทีมงานสืบสวนพบว่าเครือข่ายสารวัตรสัวเป็น เครือข่ายพนันออนไลน์ รายใหญ่ในประเทศ ซึ่งเราสามารถตรวจยึดทรัพย์สินได้ถึง ตรวจยึดทรัพย์สินและตรวจยึดทรัพย์สินมาตรวจสอบมากถึง เจ็ดพัน ล้าน เป็นเครือข่ายที่เราเคยทำ ครั้งนี้เป็นครั้งใหญ่ที่สุดที่เราได้ทำในแปดคดีที่เราได้ทำการสืบสวนออกหมายจับ ทั้งหมดเนี่ยเราออกหมายจับถึงหนึ่งร้อยสิบหกหมาย ผู้เกี่ยวข้องหนึ่งร้อยสี่คน หลายคนเนี่ยตัวการสำคัญหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้ว สารวัตรสัวหลบหนีไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับล่าสุดอยู่ที่ฮ่องกงตอนนี้ปลายทางเราอยู่ระหว่างทำการสืบสวนอยู่ องค์กรนี้เป็นองค์กรขนาดใหญ่ยังไงองค์กรนี้เนี่ย เราพบว่าจะตั้งบริษัทมา ถึงหกสิบเอ็ดบริษัทตั้งแต่อดีต ปัจจุบันสารวัตรสัว ถือหุ้นสิบเจ็ดบริษัทแต่ใช้บริษัทเป็นต่อโฮลดิ้งไปถึงไปถือหุ้นอีกสิบเอ็ดบริษัท ซึ่งบริษัทเหล่านี้เราพบว่ามีอยู่เจ็ดบริษัท มีกรรมการจัดการผู้มีอำนาจเนี่ยเกี่ยวข้องกับการพนัน เราจึงได้ขออนุมัติออกหมายจับกรรมการ ผู้มีอำนาจเนี่ยถึงสิบเอ็ดคนในเจ็ดบริษัทนี้ และกลุ่มตัวการเครือข่ายสารวัตรสัวตัวหลักๆนะครับได้มีการแบ่งหน้าที่กันทำตั้งแต่หัวหน้าเครือข่าย ตั้งแต่ระดับ กรรมการ ของบริษัทเนี่ยเป็นหัวหน้าสั่งการบริหารเกี่ยวกับเว็บพนัน ตั้งแต่ทีมบริหารการเงินเป็นกลุ่มเลขาและบุคคลใกล้ชิดกลุ่มหาบัญชีม้า และกลุ่มพนักงานที่เกี่ยวข้องที่เราได้ออกหมายจับเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างมีหน้าที่ในการประกอบเว็บพนันทำกราฟิกให้บริการลูกค้าทำการตลาดนะครับติดต่อกับคนที่ต้องการมาซื้อแฟรนไชส์กับพนันสารวัตรสัวซึ่งเกมพนันของสารวัตรสัวที่เราตรวจสอบพบทางการสืบสวนเนี่ยมีมากถึง สองพัน เกมบางเกมเนี่ยซื้อมาจากต่างประเทศบางเกมเนี่ยสามารถผลิตได้เองเป็นตัวละครที่ชาวบ้านพี่น้องประชาชนรู้จักอย่างเช่นโดเรมอนเกมตลาดน้ำเกมเซเว่นสามารถมาทำเป็นเกมสล็อตได้หมด ที่ผ่านมานะครับเราทำการสืบสวน และทำการตรวจค้นหาพยานหลักฐานอย่างหนักมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบจุดทั่วประเทศ และวันนี้เนี่ยเราได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาไปแล้ว ห้าสิบเจ็ด คน และอยู่ระหว่างติดตามที่อยู่ระหว่างไปอยู่ต่างประเทศอีกสิบเก้าคนเพราะนั้นแล้วในเครือข่ายของสวัสดิ์ซัวเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีตัวหลักนะครับนายธีรพงษ์นายจิ๋วเนี่ยตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะครับอยู่ระหว่างทำการสอบสวนและตัวการที่เหลือเนี่ยอยู่ระหว่างหลบหนีบางส่วนยังอยู่ในประเทศไทย และการตรวจยึดทรัพย์สินเราได้ร่วมกับปปงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสรรพากรกรมพัฒนาธุรกิจในการตรวจสอบบริษัทต่างๆของสวัสดิ์ซัวเราพบว่า บริษัทเนี่ยไม่ได้มีกำไรเท่าไหร่แต่มีทรัพย์สินมากเกือบหมื่นล้าน ทรัพย์สินส่วนใหญ่สวัสดิ์ซัวไม่ได้ถือครองเยอะนะแต่กลุ่มคีย์แมนทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ถือครองทรัพย์สินทั้งหมดนะครับหรือคนใกล้ชิดทรัพย์สินเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่เป็นที่ดินเป็นส่วนใหญ่ อยู่ในสิบจังหวัดในประเทศไทยเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจดีเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวนะครับ บางที่กำลังสร้างเพนท์เฮาส์มากกว่ายี่สิบไร่คนที่ไปถือครองทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยเป็นระดับกรรมการเป็นระดับผู้จัดการผู้ก่อตั้งบริษัทกันมาก่อนนะครับจากที่เห็นเนี่ยเนี่ยเป็นเพนท์เฮาส์นะครับที่ภาพฉายอยู่เนี่ยเป็นเพนท์เฮาส์ในพื้นที่รามอินทราอันนี้อันนี้เป็นพื้นที่แม่ฮ่องสอนนะครับพื้นที่แม่ฮ่องสอน ทั้งหมดที่เราตรวจยึดทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ไร่ นะครับเราคิดคำนวณจากกรมที่ดินเนี่ยประมาณมากกว่า หกพัน ล้านบาทนะครับอันนี้ที่ภูเก็ตนะครับอันนี้สนามกอล์ฟที่กาญจนบุรีสี่ร้อยกว่าไร่นะครับ ข้อมูลสถานอันนี้อยู่ต่อที่จังหวัดตราดนะครับ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดเราได้ประสานงานกับปปง นะครับและ ป่าไม้ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในการตรวจสภาพทรัพย์สินและแจ้งไปที่กรมที่ดินว่าทรัพย์สิน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ไร่เป็นที่ดินที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดซึ่งทางปปงส่วนหนึ่งก็จะดำเนินคดีทางแพ่งอันนี้เป็นสวนทุเรียน นะครับสามร้อยไร่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับทั้งหมดสิบจังหวัดในประเทศไทย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ไร่ นะครับทั้งนี้ทางเราไม่ได้ตัดประเด็นทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็สั่งขยายผลให้ถึงคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอาจจะมีบริษัทที่เกี่ยวข้องในเครือเป็นต่ออีก หลายบริษัทนะครับซึ่งอยู่ระหว่างสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานที่ผ่านมาสามเดือนถือว่าเร็วแล้วแต่ที่เราช้าส่วนหนึ่งก็มาจากว่าการที่คนซื้อแฟรนไชส์ของสารวัตรสัวไปเนี่ย จะจ่ายเงินไปถึงเครือข่ายของสารวัตรสัวเนี่ย มีการคัดเอามีการตัดเส้นทางการเงินเพื่อให้ตำรวจยากต่อการติดตามหลายขั้นตอน ผมเป็นเจ้าของซื้อซื้อแฟรนไชส์สารวัตรสัวมานะครับผมต้องจ่ายค่าระบบผมต้องจ่ายค่ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ให้สารวัตรสัวผมต้องจ่ายค่าดูแลลูกค้าผมต้องจ่ายค่าอะไรเนี่ยผมต้องจ่ายเป็นเงินสดโอนเงินเข้าไปในบัญชีม้า บัญชีม้าโอนเงินไปบัญชีพัก ที่หนึ่งก่อนบัญชีพักที่หนึ่งพอมีจำนวนเงินมากมีคัดเอาท์นะครับถอนเงินสดออกมาแล้วโอนเข้าบัญชีพักที่สอง พอบัญชีพักที่สองมีจำนวนเงินมากถอนเงินสดออกมาโอนเข้าบัญชีพักที่สาม บัญชีพักที่สามเนี่ยก็จะโอนต่อไปให้คนในเครือข่ายแล้วก็แปรสภาพทรัพย์สินในการซื้อทรัพย์สินที่ผมได้พูดมาเมื่อสักเมื่อสักครู่หลายพันไร่และ ไปเพิ่มทุนในบริษัทนะครับ นี่เป็นพฤติการที่เรามีความยากลำบากในการสืบสวน แต่สามเดือนที่ผ่านมานะครับเราได้ทำลายเครือข่าย ทุกหน้าที่ในแผนพฤติกรรมซึ่งเราได้ตรวจสอบแล้วระหว่างนี้ก็ ผมและทีมงานสืบสวนสอบสวนก็ได้รับคำสั่งในการขยายผลผู้ที่อยู่เบื้องหลังต่อไปครับ
ครับเรียน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ ในส่วนของสำนักงานปปงนะครับเราก็ได้รับรายงานการกระทำความผิดมูลฐาน จาก กองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับได้รายงานการกระทำความผิดเครือข่าย ผู้จัดให้เล่นพนัน ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งในกระบวนการการกระทำความผิดมูลฐานในส่วนของพนักงานสอบสวนก็ได้ดำเนินการถึงขั้นการออกหมายจับนะครับแล้วก็ รายงานไปที่ปปงนะครับซึ่งเราก็มีการบูรณาการนะครับไม่ว่าตรวจสอบ เส้นทางการเงินนะครับของกลุ่มผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลทั้งหลายนะครับซึ่งในเครือข่ายตรงนี้นี่ก็ พบ ทรัพย์สินนะครับซึ่งทางบชก.ก็ได้มีการยึดอายัดไว้ก็ เกือบหมื่นล้านนะครับซึ่งในส่วนของปปงก็จะได้ดำเนินการนะครับกับทรัพย์สินของผู้เกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนี้นะครับ ตามพรบ ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินต่อไปนะครับ
ครับก็ตอนนี้เราเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็พยายาม locate ตัวของผู้ต้องหาที่หลบหนีไปต่างประเทศนะครับ เราก็มีการทำงานร่วมกับต่างประเทศอยู่หลายประเทศนะครับแล้วก็ ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับเราเรากำลังดูให้ให้ชัวร์ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็จะมีขั้นตอนในการดำเนินการนะครับ ก็ยืนยันว่าจะพยายามเต็มที่ที่จะเอาผู้ต้องหาทั้งหมดกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยครับก็พอทราบอยู่ครับพอทราบแล้วก็ก็มีอาจจะมีการเคลื่อนที่ของกลุ่มผู้ต้องหาบ้างนะครับเราก็มอนิเตอร์อยู่ตลอดครับ
เราได้ทำการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน ออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคีแมนคือกลุ่มกรรมการบริษัทและคนใกล้ชิดนะครับซึ่งเราตรวจสอบเบื้องต้นแล้วว่า ทรัพย์สินพวกนี้เนี่ย มีคนดูแลมีคนไปติดต่อซื้อมีคนไปครอบครอง เป็นกลุ่มคนซึ่งเราได้ออกหมายจับไว้ในคดีนี้นะครับ ในส่วนนี้เราได้รายงานไปทางปปงนะครับเราให้ทางป่าไม้สอบสวนกลางเนี่ยในการตรวจสภาพทรัพย์สินและไปรายงานไปที่กรมที่ดินว่าทรัพย์สินเหล่านี้เป็นทรัพย์สินต้องสงสัยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดฐานฟอกเงินนะครับทางปปงได้ทราบและเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายอาจจะดำเนินการทางแพ่งต่อไปด้วยนะครับ
โดยหลักการแล้วเนี่ยคือพวกที่กระทำความผิดเนี่ย มักจะมีการเคลื่อนย้ายเงินนะครับจากที่ผลกำไรต่างๆเพื่อไป ไปซื้ออาจจะใช้นอมินีบ้างเนี่ยเราตรวจพบว่าจากนอมินีต่างๆเนี่ยไปซื้อพวก ทรัพย์สินเช่น ที่ดินสนามกอล์ฟต่างๆเนี่ยซึ่งดูแล้วไม่มีรายได้ขึ้นมาที่จะเหมาะที่จะไปซื้อได้นะถือว่าอยู่ดีก็มีเงินเข้ามาแล้วไปซื้อใช้ชื่อตัวเองเนี่ยมันดูแล้วก็คือกระบวนการในการเคลื่อนย้ายเงินจากการร่วมการเล่นการพนันเนี่ยครับมูลฐานเรื่องเอ่อมีเป็นความผิดมูลฐานเรื่องฟอกเงินอยู่แล้วนะครับ
ครับจากจากการตรวจสอบเบื้องเบื้องต้นนะครับเอ่อไอไอเกาะเนี้ยมีมีโฉนดนะครับมีโฉนดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถไปซื้อได้นะครับเพียงแต่ว่าเงินที่ไปซื้อเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นเงินที่ได้จากการกระทำผิด ความผิดมูลฐานก็คือข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์นะครับ พอเป็นความผิดมูลฐานปั๊บเมื่อมีการเคลื่อนย้ายเงิน ก็จะเป็นข้อหาฟอกเงินนะครับ ก็เอาเงินเนี่ยไปไปซื้อทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรืออย่างอื่นนะครับ
ที่พี่กองเกาะอะไรนะที่
เกาะอะไรเดี๋ยวให้ทาง
ที่ภูเก็ต
เกาะกูดครับมีพื้นที่ในเกาะกูดเจ็ดไร่
เกาะกูด ครับ
ใช่หลังเกาะ
ครับครับ
เกาะกูดเกาะกูด
เกาะกูด
เกาะกูดคือตราด
ตราด
อ๋อจังหวัดตราดอ๋อ
เกาะกูดจังหวัดตราดครับ คือคือตัวที่ดินเบื้องต้นยังไม่ได้มองว่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าเงินที่เอาไปซื้อเนี่ย เป็นเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดครับ
เท่าไหร่ครับ
เราเราตรวจพบอยู่แล้วในการตั้งแต่การซื้อสวนทุเรียนนะครับมีคนที่เราออกหมายจับไว้เนี่ยมีการนำเงินไปจ่ายให้กับเจ้าของสวนทุเรียนนะครับพฤติการ ที่เกาะกูดที่ซื้อเมื่อกี้ได้ข้อมูลมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบล้าน ครับหนึ่งร้อยสิบล้านจากการตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบสภาพทรัพย์สินเบื้องต้นนะครับ เขาตั้งแต่อดีตมีบริษัทที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหกสิบเอ็ดบริษัท ปิดไปเยอะแล้วนะครับปัจจุบันมีประมาณยี่สิบบริษัท สารวัตรสัวถือ หุ้นทั้งหมดสิบเจ็ดบริษัทแต่มีบริษัทเป็นต่อโฮลดิ้งไปถือหุ้นอีกสิบเอ็ดบริษัท นะครับ สิบเอ็ดบริษัทแต่ละบริษัทถ้าถามผมว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรมีตั้งแต่บริษัทรับแลกเงิน Exchange เป็นต่อ Exchange บริษัท อาร์ ดี อู อาร์ ดี อู Tech บริษัท พี ที Software เป็นเกี่ยวกับเรื่อง การทำกราฟิกนะครับการทำเกมนะครับการเชื่อมต่อข้อมูลบน iCloud นะครับแล้วก็ บริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องการรับแลกเงินนะครับซึ่งจากการตรวจสอบพบพยานหลักฐานซึ่งเราได้ดำเนินคดีเนี่ยเราก็เห็นความเชื่อมโยงว่าบริษัทเจ็ดบริษัทกลุ่มนี้ นะครับมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับมีการ ปิดบังวิธีการดำเนินการแต่แท้จริงแล้วเนื้อใน มีการลักลอบทำพนันออนไลน์ขายให้กับ กลุ่มคนนะครับ
ก็ขออนุญาตเสริมนิดนึงก็อย่างบริษัทพวกซอฟต์แวร์ก็อาจจะเป็น เป็นส่วนต่อยอดมาจากการทำพนันออนไลน์ถูกไหมครับคือของเขาเนี่ยไม่ได้ทำพนันออนไลน์ธรรมดาเขาทำเป็นแฟรนไชส์ด้วยนะครับก็คือ คือเขาสามารถทำแพลตแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับแล้วก็มีมีเกมพนันต่างๆ ให้เลือกเนี่ยจำนวนมาก ใครที่จะมาซื้อแฟรนไชส์อยากทำการพนันก็จะมาซื้อจากเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนในการพัฒนาแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ต้องมีบริษัทที่มีคนที่มาทำเรื่องซอฟต์แวร์ให้เขาถูกไหมครับเพราะต้องสร้างแพลตฟอร์มต้องคอย service ลูกค้าต่างๆเพราะฉะนั้นบริษัทส่วนหนึ่งก็จะเป็นบริษัทที่เป็นด้านคอมพิวเตอร์เพื่อมา มาต่อยอดจากธุรกิจของเขานะครับอย่างในส่วน Exchange ก็อาจจะเป็นเรื่องของ การที่เอาไปใช้ต่อในการที่จะขยับเงินต่างๆให้มัน ไปต่อได้นะครับก็ก็เป็นผมมองว่าเป็นบริษัทที่เป็นธุรกิจต่อยอดนะครับ